โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูการติดตั้งชุด part กันนะครับ เราจะไปดูว่าความแตกต่างระหว่างชุด part กับงาน custom นะครับ แตกต่างกันยังไงนะ อันนี้ก็เป็นชุด part ของ YAMAHA R1 นะครับผมติดตั้งวันเดียวเสร็จครับผม ก็คือชุด part ก็จะเป็นงานติดตั้งแบบ ไม่ต้องกรีดบนตัวรถนะครับผมก็จะเป็น pattern ที่แบบพอดีกับสันอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่ใช้ก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ เนื่องจากอันนี้รถลูกค้าค่อนข้างที่แบบความร้อนอาจจะสูงหน่อย ก็คือเป็นตัวพันนะครับผม ก็ใช้สติกเกอร์เกรดดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาถามช่างกันนะครับว่าความยากง่ายระหว่างชุด part กับ งาน custom แตกต่างกันยังไง หรือว่าการเก็บงานวิธีการเป่าเก็บมุมอะไรแบบนี้แตกต่างกันยังไงครับผม
ในเรื่องของลายมันจะพอดีกันแล้วพี่ balance ของลาย ไม่ต้องมาต่อลายเหมือนพวก custom พี่เหมือนจะเขาจะวางลายมากับโปรแกรมแล้วอะ
ก็คืออันนี้ก็คือแบบสำเร็จในโปรแกรมแล้วเราไม่ต้องมาเดินเส้นต่อลายอีก แต่ก็คือถ้าเป็นงาน custom ก็ จะหุ้มปิดสีเดิมทั้งหมด แต่ถ้าความแตกต่างก็คืองานชุด part เกรดสติกเกอร์ก็พรีเมียมเหมือนกัน แต่คือ จะเหลือขอบสีเดิมที่เป็นสีเดิมของตัวรถอยู่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามว่าติดเสร็จแล้วจะลงตัวขนาดไหนนะครับผม